สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องคิดเกรดเฉลี่ยรวมของ 5 เทอมนะครับว่ามันมีวิธีคิดยังไง หรือว่าเกรดเฉลี่ยรวมของแต่ละหนึ่งภาคเรียนเนี่ยนะมันมีวิธีคิดยังไงนะมันจะลิงก์กันอยู่ คือน้องต้องเข้าใจการคิดเกรดก่อนว่า มันมีสูตรการคิดยังไง มันไม่ใช่แค่เอาเกรดเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนวิชา อันนี้เป็นวิธีคิดที่ผิดนะครับ โอเค เกรดเฉลี่ยรวมของ 5 เทอมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ มันก็จะประกอบไปด้วยม.4 เทอม1ถูกไหมฮะม.4 เทอม1แล้วก็ม.4 เทอม2นะครับ แล้วก็ม.5 เทอม1นะครับม.5 เทอม2นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือม.6 เทอม1ถูกไหมครับ คือแต่ละคณะแต่ละมหาลัยที่น้องอยากจะเข้าเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้เกรด 5 เทอมฮะเขาไม่ใช้ 6 เทอมเขาใช้แค่ถึงม.6 เทอม1เท่านั้น ตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 เทอม1นะครับ คือน้องต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะคิดเกรด 5 เทอมเนี่ยหรือว่าคิด 6 เทอมนะครับ คือเราต้องรู้เกรดของแต่ละเทอมก่อน เกรดของแต่ละเทอมก็คือม.4 เทอม1ยันม.6 เทอม1เนี่ยไม่ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะ เมื่อเรารู้ออกมาแล้วเนี่ยว่าได้เท่าไหร่เนี่ยนะเราจับทุกเกรดเฉลี่ยของแต่ละเทอมที่เราเรียกว่า GPA เนี่ย นะจับมาบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วย5หารด้วย 5 ซึ่ง 5 เนี่ย มันคือ 5 เทอมถูกไหมฮะมันก็หารด้วย 5 แล้วน้องก็จะงงอีกว่าเออทำไมมันถึงหารด้วย 5 เลย คือน้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า น้ำหนักของแต่ละเทอมเนี่ยของแต่ละภาคเรียนนะครับ มันมีน้ำหนักเท่ากันนะ มันมีเท่าน้ำหนักเท่ากัน คือเราจะไม่สนว่าเทอมนี้เนี่ยเราจะเรียนหน่วยกิตที่มันเยอะกว่า หรือว่าเรียนหน่วยกิตที่มันน้อยกว่าของเทอมถัดไป คือเราจะไม่สนอย่างนั้นนะครับ เราจะสนแค่ว่าน้ำหนักของแต่ละเทอมเนี่ย เราคิด GPA ได้ออกมาแล้ว มันคือจบแล้ว เราแค่เอา GPA เนี่ยจับบวกกันแล้วหาร 5 เลยนะครับ เราไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ โอเค แสดงว่าการคิดเกรดเนี่ย ส่วนที่สำคัญนะครับ มีอยู่ 2 ส่วนก็คืออะไรบ้างครับ ก็คือหน่วยกิตใช่ไหมครับ ที่พี่พูดไปเกริ่นๆตอนต้นละแอบพูดไปแล้วหน่วยกิตพี่ให้เป็นนกนะครับ กับอีกอันนึงคืออะไรฮะคือเกรดนะครับสอง keyword นี้เนี่ยสำคัญมากนะน้องต้องรู้หน่วยกิตกับเกรดที่น้องได้นั้น น้องถึงจะคิดเกรดเฉลี่ยรวมหรือว่า GPA ของเราเนี่ยออกมาได้นะครับ โอเค งั้นน้องมาดูต่อฮะว่าหน่วยกิตกับเกรดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะหน่วยกิตเนี่ยมันคือค่าน้ำหนักของวิชานั้นที่น้องเรียน สมมุติว่าวิชาหนึ่งเนี่ยน้องเรียนแค่ 0.5 หน่วยกิตฮะ 0.5 หน่วยกิตเนี่ยมันก็ประมาณ 1 คาบถูกไหมฮะ นะอีกวิชาหนึ่งเนี่ยน้องเรียน 2 หน่วยกิตอะไรเงี้ย2หน่วยกิตมันก็ต้องมีความสำคัญกว่าถูกไหมฮะน้องก็ต้องจัดลำดับความสำคัญในการเรียนให้ออกนะครับว่าน้องควรตั้งใจเรียนวิชาไหน ควรเอาตัวให้รอดวิชาไหนนะครับโอเค งั้นเรามาเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหน่วยกิตเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะ อันนี้นะครับเป็นใบปค1ของเด็กคนหนึ่งนะครับพี่ให้น้องโฟกัสที่ม.4 ของเขาแล้วก็ภาคเรียนที่2นะครับม.4 ภาคเรียนที่2เนี่ยน้องโฟกัสที่วิชาภาษาไทยฮะกับวิชาฟิสิกส์2นะครับภาษาไทยนะครับภาษาไทยของเขาเนี่ยเขาได้เกรด4เลยถูกไหมฮะภาษาไทย เนี่ยเขาได้เกรด4เลยแต่ว่าหน่วยกิตของเขามีแค่เท่าไหร่ครับมีแค่1เองเนาะก็คือคูณ1เข้าไป นะครับเมื่อคูณออกมาแล้วเนี่ยค่ามูลค่าน้ำหนักมูลค่าของมันเนี่ยนะครับมันจะได้เท่าไหร่ครับมันจะได้4เนาะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับวิชาฟิสิกส์2ของเด็กคนนี้เนี่ยฟิสิกส์2นะครับฟิสิกส์2นะครับ เขาได้เกรดแล้วเขาได้เกรดแค่ 3.5 เองเนาะ 3.5 แล้วคูณกับหน่วยกิตของมันเนี่ยก็คือน้ำหนักเนาะเขาจะได้เท่าไหร่อะ 3.5 คูณ 15 1.5 เนี่ยมันจะได้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ 3.5 คูณ 1.5 นะครับ ได้ 5.25 นะครับ ได้ 5.25 น้องเห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าเด็กคนนี้นะครับจะได้ฟิสิกส์เนี่ยแค่ 3.5 นะครับ แต่ว่าได้ไทยเนี่ยตั้ง 4 เลยน้ำหนักหรือว่ามูลค่าของฟิสิกส์เนี่ยมันก็มีค่ามากกว่าภาษาไทยนะครับ มันได้ตั้ง 5.25 แต่ไทยเนี่ยมันได้แค่ 4 เองนะน้องก็ต้องจัดลำดับความสำคัญในการเรียนให้ออกนะครับว่าน้องควรตั้งใจเรียนวิชาไหนนะโอเค เมื่อน้องรู้อย่างนี้แล้วนะครับเรามาเริ่มต้นหาเกรดของแต่ละภาคเรียนกันต่อเลยดีกว่าสมมุติว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ขี้ลืมมากน้องมีแค่ใบนี้ใบเดียวฮะคือน้องไม่มีใบนี้เนี่ยใบนี้เนี่ยเป็นผลการเรียนตามแต่ละภาคเรียนนะครับที่โรงเรียนจะแจกให้ พี่แนะนำให้น้องเก็บไว้นะน้องจะได้คิดน้องจะได้ง่ายต่อการคิดเกรดนะครับคือสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้แค่ GPA ครับในการคิด5เทอมนะครับก็คือตรงนี้ แต่ว่า น้องหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าที่เขาคิดได้เกรดเท่านี้เนี่ยเขาคิดยังไงเขาเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนวิชาหรือเปล่าพี่บอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่นะ โอเคแล้วเขาจะคิดยังไงล่ะเรามาดูกันเลยนะครับ สูตรที่เขาใช้ในการคิดนะครับก็คือสูตรนี้นะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักครับที่น้องเรียนไปตอนวิชาสถิติแล้ว นะวิชาสถิติเนี่ยน้องอาจจะคุ้นๆสูตรนี้สูตรนี้เนี่ยเราได้มาใช้จริงละ พี่ให้น้องสวมวิญญาณเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับเราจะมาคิดกันว่าสูตรนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปแล้วก็เอาไปแทนในเกรดของเรายังไงนะครับตัวมิวเนี่ยมันคือค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักถูกไหมครับมันถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยมันคือเกรดเฉลี่ยของ1ภาคเรียนก็คือ GPA ของเราเนี่ย GPA นะครับของเราเนี่ย <coughs> นะส่วน WI เนี่ยมันคือน้ำหนักนะครับก็คือ weight ก็คือหน่วยกิตถูกไหมหน่วยกิตคือน้ำหนักต่อ1วิชานะ1วิชาแล้วก็ xi ของเราเนี่ยมันคือเกรด นะของวิชานั้นๆเนี่ยต่อ1วิชานะ วิชา wi ก็คือหน่วยกิตเนาะหน่วยกิตต่อ1วิชา นะสูตรมันก็คือเอาหน่วยกิตเนี่ยคูณกับเกรดนะครับแล้วก็จับบวกกันทั้งหมดแล้วก็เอาหน่วยกิตมาบวกกันทั้งหมดนะเราจะได้ GPA ออกมาอันนี้เนี่ยคือสูตรโอเคแล้วเราย้อนกลับมาที่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เนี่ยนะสูตรของเราคืออะไรครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกานะ สูตรของเราเนี่ยเมื่อกี้ก็คือมิวเนี่ยนะครับเท่ากับซิกมา xi นะครับคูณกับ wi แล้วก็ส่วนกับซิกมา wi ถูกไหมฮะอันนี้คือสูตรนะ โอเค หน้าที่ของเรานะครับเราก็แทนค่าเลย xi เนี่ยมันคือเกรดนะเดี๋ยวพี่ทวนให้ก็ได้เกรด ต่อ1วิชานะ WI คืออะไรฮะ WI ก็คือหน่วยกิตต่อ 1 วิชา นะครับ อันนี้คือ GPA ของเรา เรามาดูกันว่ามันจะตรงไหมนะครับ มาเริ่มต้นกันเลย วิชาแรกฮะ วิชาวรรณคดีกับชีวิต นะครับ เกรดที่เราได้เนี่ยคืออะไรฮะ เกรดที่เด็กคนนี้ได้คือ 4 ถูกไหมฮะ เกรดที่เด็กคนนี้ได้คือ 4 เราก็คูณกับหน่วยกิตนะครับ หน่วยกิตคือเท่าไหร่ครับ หน่วยกิตคือ 1 เนาะ คูณกัน 1 นะครับ แล้วก็บวกอะไรฮะ บวกกับวิชาต่อไปพื้นฐานแคลคูลัสนะครับ ได้เกรด2.5 นะครับ 2.5 นะครับ แล้วก็คูณกับอะไรฮะ หน่วยกิตของเขาคือ 1.5 นะ แล้วก็บวกกับ 4 นะครับ วิชาที่ 3 แล้วนะ 4 คูณ 1.5 นะครับ แล้วก็บวกกับ 4 คูณ 1.5 วิชาที่ 4 แล้วนะ พื้นฐานวิศวกรรมนะครับ 4 คูณ 1.5 นะ แล้วก็บวกอะไรฮะ บวกไปเรื่อยๆ นะ อินทรีย์เคมี แล้วก็สารชีวโมเลกุลนะครับ 3 คูณ 1.5 นะ แล้วก็กายวิภาคและสรีรวิทยาของสัตว์นะครับ ก็คือ 4 คูณ 1 นะครับ แล้วก็การบูรณาการความรู้ก็คือ 4 คูณ 1 นะครับ แล้วก็บวกกับประวัติศาสตร์นะครับ 4 คูณ 1 นะครับ แล้วก็บวกกับ สุขศึกษาก็คือ 4 คูณ 0.5 นะครับ แล้วก็บวกกับสังคีตนิยมก็คือ 4 คูณ 0.5 นะครับ แล้วก็บวกกับ อังกฤษนะครับ ก็คือ 4 คูณ 2 นะครับ ยังไม่จบฮะ ตรงนี้อีก ซิกมา WI ของเรานะ ก็คือหน่วยกิตถูกไหมฮะ ก็คือ 1 บวก 1.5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  บวก 1 บวก 1 บวก 1 บวก 0.5 บวก 0.5 แล้วก็บวกกับ 2 นะครับ โอเค เห็นไหมครับว่ามันมีตัวเลขเยอะมากเลย พี่แนะนำให้น้องกดเครื่องคิดเลขแล้วก็ตั้งสถิติดีๆนะครับในการคิด โอเค เมื่อเราคิดออกมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก้อนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ว่า 48.25 นะครับ ก้อนข้างล่างเนี่ยเราจะได้ 13 ฮะ นะ เมื่อน้องจับไปหารกันเนี่ย น้องจะได้เท่ากับ 3.711538462 นะ ซึ่ง น้องหลายๆคนก็จะเกิดปัญหาอีกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดน้องคิดออกมาได้แล้วเนี่ย มันได้เกรดเท่านี้ฮะ สมมุตินะ อันนี้พี่สมมุติเฉยๆนะครับ ได้เกรด 3.719823 ประมาณนี้นะ สมมุติว่าน้องคิดเกรดได้อย่างนี้เนี่ย น้องก็สงสัยอีกว่า เอ๊ะ มันต้องปัดเป็น 3.72 หรือเปล่า นะ พี่ตอบเลยครับว่ามันไม่ต้องปัดฮะ เราเอาแค่ตรงนี้เลยนะ น้องหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องไม่ต้องปัด สมมุติว่าพี่บอกว่าเกรดของเด็กคนนึงเนี่ยนะครับ ได้ 3.9999 ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดทำการปัดนะครับ เด็กคนนี้เนี่ยจะได้เกรดเท่าไหร่ครับ เขาจะได้เกรด4เลยถูกไหม ซึ่งมัน make sense ไหมครับ มันไม่ make sense เพราะว่าเกรด 3.9999 อย่างเงี้ยเนี่ย มันคือวิชาหนึ่งของเด็กคนนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกรด4นะครับ เมื่อวิชาใดวิชาหนึ่งของเด็กคนนี้เนี่ยมันไม่ได้เกรด4เพราะนั้นเราก็ไม่สามารถปัดได้ฮะมันจะไม่ make sense มันจะไม่สมเหตุสมผลทันที นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปัดฮะ เราเอาแค่ทศนิยม2ตำแหน่งเลยที่มันบอกที่มันได้มานะครับ เราไม่จำเป็นต้องปัดนะ โอเค แสดงว่าเกรดของเด็กคนนี้ได้เท่าไหร่ครับทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 3.71 ถูกไหมฮะ คือ 3.71 ซึ่งมันตรงกับ GPA ในใบที่โรงเรียนให้มาไหมครับ ตรงเนาะ เพราะ 3.71 โอเค โอเคครับ น้องรู้แล้วนะครับว่าการคิดเกรดของโรงเรียนเนี่ยทำยังไง แล้วการคิดแบบผิดเนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังครับว่าคิดยังไง ก็คือเอา 4 เนี่ยบวก 2.5 บวก 4 บวก 4 บวก 3 บวก 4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  เนี่ย มาบวกกันให้หมด เสร็จปั๊บเอาไปหารกับวิชาทั้งหมดคือ 11 นะครับ เมื่อคิดออกมาแล้วได้แล้วนะครับ น้องเราไปบวกนะ มันจะได้ 3.772727273 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันผิดฮะ คือเราไม่สามารถคิดอย่างนี้ได้ เราต้องคิดแบบนี้ฮะ เราถึงได้เกรดที่มันถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะครับ โอเค สมมุตินะครับว่าน้องเนี่ยลืมใบนี้ น้องอาจจะทิ้งไปแล้วหรือว่าอาจจะเอาไปขายแล้วอะไรอย่างนี้ นะ แต่น้องเนี่ยต้องมีใบนี้อยู่แล้วฮะ ใบนี้ก็คือเป็นใบขออภัยครับ เป็นใบปค1เนี่ยที่โรงเรียนแจกนะครับ คือน้องก็จำไม่ได้ว่าเกรดแต่ละภาคเรียนของม4ม5ม6เนี่ยนะครับมันได้เท่าไหร่ เพราะนั้นเนี่ยการคิดของน้องนะครับ น้องก็ต้องคิดตามนี้เลยที่พี่ ยกตัวอย่างการคิดให้ดู เมื่อน้องรู้แบบนี้แล้วเนี่ย น้องก็แค่เอาทุกเทอมนะครับ มาบวกกัน นะครับ ทุกเทอมมาบวกกันแล้วก็หารด้วย5ถูกไหมฮะพี่บอกไปแล้วนะ โอเค อันนี้นะครับเป็นของอีกคนหนึ่งละ พี่ทำการคิดมาแล้วว่าเกรดของแต่ละภาคของแต่ละภาคเรียนตั้งแต่ม4ถึงม6เทอม1เนี่ยของเด็กคนนี้เท่ากับเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวพี่จะสอนเลยว่าการคิดเกรดเฉลี่ย5เทอมเนี่ยคิดยังไงนะครับ โอเค มาเริ่มต้นกันเลยม4เทอม1นะครับของเด็กคนนี้เนี่ยได้เกรด4นะครับเฉลี่ยรวม GPA เนี่ยคือ4นะครับ มันก็ make sense ถูกไหมครับ เพราะว่าเด็กคนนี้นะครับได้เกรด4ทุกวิชาเลย แสดงว่าเกรด GPA ของเขาเนี่ยเขาได้4ถูกแล้วนะครับ มาต่อที่ภาคเรียนที่2บ้างภาคเรียนที่2เนี่ยเขาได้เกรด 3.93 นะครับม5เทอม1นะครับเขาได้เกรด4นะ มันก็ make sense เพราะว่าเขาได้4ทุกวิชานะครับม5เทอม2เนี่ยเขาได้ 3.97 นะครับม6เทอม1เนี่ยเขาได้ 3.89 นะครับไอเทอม2ไม่ต้องคิดนะ เพราะเขาคิดแค่5เทอมเขาจะเอาแค่ม4ถึงม6เทอม1นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค พอเรารู้เกรดแล้วใช่ไหมครับ เกรดของเราเนี่ยตั้งแต่ม.4 เทอม1อ่ะน้องเขียนตามพี่นะ ก็คือ 4 บวกกับ 3.93 นะครับ แล้วก็บวกกับ 4 แล้วก็บวกกับ 3.97 นะครับ แล้วก็บวกกับ 3.89 เอาบวกกันเนี่ยเราก็หาร 5 หาร 5 เนี่ยเราจะได้เกรดเฉลี่ยรวมออกมา ซึ่งเมื่อคิดออกมาแล้วนะครับ น้องจะได้ว่า จะได้เท่ากับ สักครู่นะครับ ได้ 3.95952381 ซึ่งตามคอนเซปต์เดิมฮะเราไม่ต้องปัดฮะเราไม่ต้องกลับปัดเป็น 3.96 เราแค่2ตำแหน่งครับทศนิยมก็คือ 3.95 อันนี้เนี่ยคือเกรดเฉลี่ยรวมของเด็กคนนี้ฮะโอเค แค่นี้นะครับ การคิดเกรดของนักเรียนเนี่ยนะครับ มันจะใช้การคิดโดยการแทนสูตรนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องอยากจะลองคิดเล่นๆดูเนี่ยของเพื่อนหรือของน้องเองก็ได้ ถือว่าเป็นการฝึกการคิดเลขเนี่ยน้องก็ใช้สูตรนี้ในการคิดเลยฮะ ซึ่งพี่สอนวิธีการคิดไปแล้วก็คือตามนี้เลย นะ เมื่อน้องคิดได้แล้วเนี่ยน้องก็สามารถนำเกรดทั้ง 5 เทอมเนี่ยที่น้องคิดได้นะครับ ไปกรอกหรือว่า น้องก็จะรู้คะแนนตัวเองคร่าวๆครับเพื่อเข้าในคณะหรือว่ามหาลัยที่น้องต้องการได้นะครับ สำหรับคนที่มีความสงสัยเรื่องการคิดเกรด การคิดจุดทศนิยมหรือว่าอะไรเนี่ยน้องสามารถทักมาหาพี่ได้ใน IG นะครับ พี่แปะIG พี่เนี่ยไว้ใต้ข้างล่างแล้ว ใต้ข้างล่างคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ